อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ชี้แจงในเรื่องของบัตรคนจนคนละครึ่ง รวมไปถึงตอนนี้นะคะ อาจจะมีการสนับสนุนในส่วนของบัตรคนจนคนละครึ่งเฟสสี่ดำเนินการพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์แบบนี้ค่ะ และติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในวันนี้สำหรับโอมิครอนนะคะ ความคืบหน้าเป็นอย่างไรทางสบคจะออกมาในรูปแบบไหน ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้สบคจะกลับมาพิจารณาในส่วนของการกำหนดโซนสีสำหรับจังหวัดอีกนะคะ ซึ่งสีน่ะมีผลต่อมาตรการในการใช้ปิดเปิดสถานที่ต่างๆ จังหวัดที่ท่านติดนะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนะคะ ผู้ติดเชื้อเยอะไหม และวันนี้ค่ะ ในส่วนของหลายสำนักก็ออกมายืนยันนะคะว่าประเทศไทยนะคะอาจจะเข้าสู่โควิดรอบที่ห้าอีกแล้วค่ะ ไม่กี่วันแล้วก็แต่ละพื้นที่อาจจะมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น เรามาดูว่านโยบายของทางรัฐบาลจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการเยียวยาครั้งนี้อย่างไรค่ะ ซึ่งวันนี้มาติดตามข้อมูลข่าวสาร ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชม ถึงเรื่องการปลื้มโครงการบัตรคนจนและก็คนละครึ่งค่ะ ซึ่งอาจทำให้ยอดค่าใช้จ่ายพุ่งถึงในการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ที่ สองจุดห้า แสนล้าน โดยการยืนยันจากนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีความยินดีตอบรับกระแสจากพี่น้องประชาชน พอใจชื่นชอบมาตรการในการค่าครองชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ โครงการคนละครึ่งระยะที่สามต่อด้วยเฟสสี่ที่ผ่านมา ซึ่งในส่วนของทางรัฐบาลจะมีการนำผลนะคะ เพื่อไปต่อยอดช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่ต่อไปในอนาคตค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะ ที่ออกมาพูดถึงเรื่องของกระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมอัดฉีดเม็ดเงินให้กับคนจนแล้วก็กลุ่มเปราะบางกว่า สิบหก ล้านคนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะ ซึ่งนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยถึงโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นะคะ ซึ่งจะเริ่มต้นในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พร้อมกันนั้นทางกระทรวงการคลังจะต้องมีการพิจารณาเพิ่มเติมหรือว่าเติมเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณกว่า สิบสี่ ล้านคน แล้วก็กลุ่มเปราะบางกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษอีก สอง ล้านกว่าคน ส่วนจะใช้งบประมาณในการดำเนินการเท่าไหร่ต้องขอพิจารณาจากงบประมาณที่เหลืออยู่ค่ะ ซึ่งนายอาคมก็กล่าวว่าจากที่ผ่านมาหากดำเนินการคนละครึ่งนะคะ ในส่วนของมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องเพิ่มเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มเปราะบางไปและนายอาคมยังกล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ตอนนี้นะคะ ยังไม่ผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเลย เนื่องจากว่าเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีต้องรอความเห็นชอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วนก่อน แต่เชื่อว่าจะไม่มีผลกระทบกับสิทธิ์ต่างๆที่ทางผู้ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับ โดยยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมต่อไป ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จนกว่าจะมีการลงทะเบียนรอบใหม่ ซึ่งหมายความว่าในสถานการณ์แบบนี้อาจจะชะลอในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรคนจน และสามารถดำเนินการในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อและโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ได้ทันที เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับโควิดระลอกที่ห้านั่นเองค่ะคุณผู้ชมนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกหากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ